ทางหลายบ้าน บ้านหนองไผ่ใน อำเภอชุมภูเราก็มาเนาะพระอาจารย์ประกายท่าน รู้จัก ท่านมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีรู้จักคนโน้นคนนี้ทั้ง เพื่อนรุ่นเก่าๆก็ถือว่าเป็นบุญของท่าน
จะเก็บเลยก็ได้ครับ
ตรงแม่เราก็ลุกไปเลย
มีผัดไทย
แม่ออกทางไหนก็ได้
แม่ต้นนะครับแม่มาทำโรงทาน
นั่งทำมา รอ
<coughs> โรงทาน
จากต่อจากพระคุณเจ้าลงไปทางไหนก็ได้ไปต่อแถวลงทางนี้ก็ได้เราออกก็ได้ลงทางนี้ก็ได้
ที่วัด โพทอง ครับ
ไปต่อแถวเนาะให้มันอยู่ที่ตรงยาก ดูไม่ทันเราก็ไปต่อแถวที่อื่นก็ได้ต่อแถว ไปห้องน้ำห้องส้วมบางท่านบางคนไม่สะดวก ลุกไป ออกทางด้านทิศตะวันออกก็ได้ไปต่อแถวทางหลังศาลาต่อแถวไปเลย ต้องยาก
อิ่มบุญเลยนะครับ
พิธีการของเราง่ายๆเราทำพิธีเปิดไปแล้วเมื่อวานนี้ ว่าวันที่ 11วันที่ 10เนาะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน ญาติโยมที่มาปฏิบัติ เราก็จะได้ตั้งใจปฏิบัติ อาหารหวานคาวต่างๆที่ท่านมาสนับสนุนของพวกเรา ให้พวกเราได้มีพละกำลัง
รู้สึกยังไงครับแม่
ดีใจ
ดีใจเนาะมีแต่พระผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะแม่
ค่ะ ค่ะ
มาทำบุญนะครับ มาจาก ทั่วภาคอีสาน
ค่ะ
มีแบบฮอกับแบบบ่ฮอครับ <laughs> เออ
เอาเลยลูกเอาเลยตักเอาเลยจ้ะ
ครูบาอาจารย์หลายท่านหลาย ครูมาเป็นบุญขนาดเลยนะแม่เนี่ย
ค่ะน่ะจังว่ามาหาเพิ่นเพิ่นอยู่ไกลๆก็มี
ทานที่ได้บุญสูงสุดกับทานกับพระอรหันต์เนี่ยนะแม่ ได้บุญสูงขนาด
ค่ะ
ครับ
มือกล้อง
อีหลาของมาพี่ อีกข้างนึง โอเคค่ะ
ถ้าสิมาบวชก็สิบ่ได้สันพระไตร <laughs> พระสิบ่ได้สัน อาจารย์สิบ่ได้สัน
ผัดไทยกับแมนนะครับหยิบไปเลย มีแบบห่อกับแบบบ่ห่อนะครับผัดไทย
ห่อไปด้วยห่อไปด้วยเลย
ครับ
ห่อไปด้วยห่อไปด้วย
มีแบบห่อกับแบบไม่ห่อครับ สะดวกครับที่สะดวกครับ
พิจารณาเอานะครับอาหาร
ครับ
วันนี้อาหารที่ถ้าข้าวหลามเนาะ อาหารหรือว่า สินค้าโอท็อป ของบ้านหนองไผ่ใต้ของเราก็คือข้าวหลาม ข้าวหลาม
ครับ
เด้อหลวงพ่อเพี้ยนเด้อข้าวหลาม หลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อสัน หลวงพ่อจิตวิทย์ จากบ้านข้าวหลาม ข้าวหลาม
ผัดไทยเหมือนกันครับแบบห่อกับแบบไม่ห่อครับ
ไป ที่น้องมาก็ได้
ครับเอาไปหลายๆเลยก็ได้ครับ
ข้าวหลามเนาะ เดี๋ยววันไหนไม่รู้คณะกรรมการก็จะเผา
ผัดไทยแม่ต้นชุมแพ
ของต้อนของฝากข้าวหลามทุกปีพระอาจารย์สังกายก็พาโยม
ครับ ผัดไทยครับ
วันสุดท้าย เผา เป็นของฝากของต้อนก็คือข้าวหลามนี่แหละ
ผัดไทยครับ
ทีนี้ไม่รู้จะเผาวันไหนก็ไม่รู้ ถ้าเผาก็รีบเผาเด้อพระกำลังเยอะจะได้มาติกาบังสุกุล ถ้ามีงานเผาก็จะได้มาติกาบังสุกุลอ่านประวัติข้าวหลามเป็นมายังไง
อ่า <laughs> มีแบบห่อและไม่ห่อนะครับ
พระอาจารย์เป็นผู้อ่านประวัติเด้อพระอาจารย์เด้อจะเผาข้าวหลาม เพราะนายกจันอ่านประวัติข้าวหลามเป็นมายังไงฟังแล้วได้สวดมา
แบบห่อก็จะได้อุ่นๆครับแบบนั้นก็ไม่ต้องแกะครับ <laughs> ครับ สาธุ
ใส่ซองอยู่ จะได้แจกซองเนาะ มื้อนึงอาจจะมาว่างั้นน่ะ มามือลอยกระทงนั่นล่ะ อยู่บ้านโน้น พระเจ้าเผาข้าวหลาม ไปซองเบิ่งยามมื้อเช้า 6 โมงเช้านี่ล่ะพระเจ้านิมนต์ไปตักบาตรอาตมาก็เลยขี่จักรยานไปแต่เช้าเนี่ย ไปเห็นเผาข้าวหลามที่ดีนะโอ้ย
อ่า
บ่ได้เอากายไม้กายอย่างนี้เอาขี้เถ้ากับ ถ่านไฟ โยกใส่กันแล้วก็กิ้งยู่กิ้งไปกิ้งมาเอาเผาแจก
ครับ ครับหลวงพ่อครับ
มันเผามันจีเนาะเนี่ยเนาะ เผาข้าวหลาม กะทิก็บ่ใส่เกลือก็บ่ใส่ น้ำตาลก็บ่ใส่
แบบพ่อก็มีนะครับ
แต่ตำหนึ่งเผาธรรมดาเนี่ยเลยบ่กินดอก
ต่อไปก็เป็นแม่ชีนะครับ
เอาไปก็ใส่เกลือเนาะใส่น้ำตาลเล็กน้อย